สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับนิเคอิเมื่อวานนี้บ่ายเจาะ 77 นะครับ และอย่างเบิ้ล สังเกตดู ง่ายๆครับ 3 รอบหลังสุดเบิ้ล 3 รอบเลย 11 22 11 88 77 นะครับ ยังไงวันนี้ฟังผมเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบวิธีการคิดอยากฟังอยากดูตัวเลขอย่างเดียว ผมจะทำคลิปสั้นๆไว้นะครับ แล้วก็ไปดูได้นะครับ แต่คลิปสั้นๆบางตัวเลขไม่ได้ลงนะครับเนาะก็ เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาครับ ลองดูคลิปสั้นๆได้ แต่ถ้าอยากได้ความรู้ฟังยาวๆนี่นะครับฟังที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ เปิดเช้า 36779 ครับ 36779 จะเบิ้ลอีกไหม <laughs> ก็ผมว่าน่าโอกาสหน้าเบิ้ลไปไม่ได้ครับ ใครชอบเลขเดินอยู่ตรงนี้ 1 เช้าเดินดีสุดครับ 1 เช้าเดินมา 3 รอบติดครับ 3 เช้าติดนะครับ วันนี้จากตัวเปิดบ่ายตัวปิดบ่ายตัวเปิดเช้าตัวปิดบ่ายตอนนี้พยายามหาความต่อเนื่องกันอยู่ครับ ถ้าขาลูดขาวิ่งเนี่ยผมว่า 7 น่าจะยังอยู่นะ น่าจะยังอยู่ ก็ สังเกตดูดีถ้าสังเกตดูดีหลักหน่วย ถ้ากรณีเปิดบวกปิดบวกนะครับ หลักหน่วยของเขาอ่ะจากตัวเปิดจะไหลปิดทุกวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์ 77 ก็มา 75 วันอังคารเปิดบวกปิดลบก็เลยไม่มานะครับ เมื่อวานนี้ 341 1 มา 11 นะครับ วันนี้ 367 โอกาส 7 จะมาเป็นไปได้ แต่ผมชอบจากเมื่อวาน คือเมื่อวันอังคารน่ะ 11 เข้ามาปิดเป็นวันปิดตัวต่อปิดเช้าของวันพุธอีกทีใช่ไหมครับ 11 ผมว่าตัวปิดเมื่อวานน่าจะ มีความหมายมากกว่าครับ ผมเลยชอบ 8 ครับนะครับ ผมเลยชอบ 8 ครับ ขออภัยครับ โม้มากไปหน่อย 1628 ครับ 6678 ครับ 7688 ครับ เป็นตัวเปิดเนี่ย นะครับ อันนี้เป็น 3 คู่ที่ชอบเป็นเบิ้ล2หางนะครับ เป็นเบิ้ล2หาง เมื่อวานขาดอะไร 77 เอาแค่นี้เนี่ย100 มัด 6 ครับ100 มัด 6 อีกดอกนึง เดี๋ยวจะมีแถมให้ตัวหนึ่งครับ 616 611 26 676 677 628 678 668 688 ถ้ากรณี 7 เหมือนเดิม ถ้ากรณี 7 เหมือนเดิม 1 ก็เดินดีพูดถึงเนาะ ถ้า 77 ก็น่าจะเป็น 7789 ครับเนาะก็ติด 77 ไปครับ เช้านี้หน้าเบิ้ลต่อครับเนาะก็ 77 แถมไป1หางครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ